กำเนี่ยกำลังถ่ายทอดสด
ได้เนาะ โหจะเอาทีมข่าวสื่อรัฐทีวีมาจัดงานเดินแบบเดินอะไร
โอ้ยวันนี้ร้านอาหารก็ขายไม่ดี
ได้พี่
หัวค่ำขายดีแต่พอดึกแล้วขายไม่ดี วันนี้เราหนีเราหนี
สื่อรัฐทีวีไหน
อะ
สื่อรัฐทีวีอะไร
นี่ไงสื่อรัฐอันมันมีสองอันนะ
ไหน อันไหน
สื่อรัฐทีวี
อันไหน
นั่นแหละ มันมีสองอันของเรามันมีสองอัน
อันไหนล่ะ
มันมีอันเมื่อกี้แหละอันที่เราไปกดไปเมื่อกี้ นี่ไงอันนี้แหละมันมีสองอันอันนี้ได้น้อยอันนู้น5,000 กว่าแล้ว
อ๋อไลฟ์สดอยู่นี่ไง
ไล่สดเห็นป่ะ
อ๋อ
ว่า
นี่มาถือให้คุยกับพี่สายยัน
อ๋อ
อันนี้มันเต็มจอดีนะ
ไม่ตอนนี้กำลังไลฟ์สดผ่านสื่อรัฐทีวียูทูบ อ๋อทางยูทูบ
เธอไลฟ์สดก็เต็มจอของพี่ก็เต็มจอ
เล่าไม่เห็น อยากให้เห็นเล่า
ไม่เป็นไรเราเห็นได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสื่อรัฐได้หมดแหละ
จ้างแม่มาเถอะ วันนี้มากินกุ้งเผา
ใช่ครับ
ที่สระบุรี
อ่า
ร้านพี่ต้อย39
เสี่ยต้อยมงคล
ร้านเสี่ยต้อย39รวยที่สุดในจังหวัดสระบุรี
ใช่ประมาณนั้น
แต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ยังดีอยู่ยังดีอยู่
เป็นไงบ้าง ดี
ยังดีอยู่
ตอนนี้ก็ยังรวยเหมือนเดิม โอ้ยวันนี้มีพวกมาเต็มหมดอันนี้ก็ป๋าสายัน
สายยานไก่จ๋า
ไก่จ๋าไก่จ๋านี่
สายันไก่จ๋า นี่ผมดูอยู่คนเดียว
ถนัดเรื่องปลา
นี่ผมดูอยู่คนเดียว
เหรอ
อ่ะแล้วคนนี้คะคนนี้
ป๋าเวียนสระบุรี
อันนี้ปลาเวียนวันนี้นี่ถนัดเรื่องติดทีม แล้วเรื่องอะไรนะจัดงานอะไรนะงานวัด
ไม่ใช่ตอนนี้มันช่วงโควิด
อ๋อช่วง
ช่วง
อาชีพ
โควิด
โควิดจัดไม่ได้
เสริมใช
จัดไม่ได้
่
ก็เลยย้ายมาขายกุ้ง
ใช่
ไปขายกุ้งไม่หนำซ้ำ ไปขายหมาด้วย
ป๋าเวียน แนะนำประชาสัมพันธ์ร้านกุ้งพี่ต้อยหน่อยดิ
นี่ให้สายันโปรโมท
น่ะพูดมาพูดไปเราอะไรพูด
ฮะ
เราคน
กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งแม่น้ำ
แต่กุ้งมีเงี้ยงด้วยนะ
ตายทุกตัว
ตายในบ่อหรือว่าตายข้างนอก
ไม่ตายข้างนอก
อ๋อตายข้างนอกเหรอแล้วที่ในบ่อมันมีเป็นอยู่
ไม่ในบ่อมีเป็นตัวเดียวนอกนั้นตายหมด
ที่ ป๋าต้อยก็ทำยังไงให้เอ๊ะทำไมเอาตัวตาย
เอาไฟช็อตไง
เอาไฟช็อตเหรอ ฮะ
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วส่องหน่อยลูกค้ามาแล้วครับลูกค้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มีคนดูคนเดียว ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามา
อ๋อเอาตรงกล้องขึ้นใช่ไหม
ป๋าเบียร์ก็ดูเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
จ้ะ
แต่ยันเข้าดิสื่อรัฐทีวี
อ่ะพี่เอกอะเดี๋ยวสอนพี่เอก
เราเข้าไปดูดิ
ฮะ
เดี๋ยวสอนให้พี่ต้อยทำ
ให้เราเข้าไปดูหน่อย
เล่นไม่ได้
วันนี้เอาหมาป่ะป๋าเวียนอ่ะเอาหมาป่ะ
เอามาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
เอ้ยหมาทิ้งไม่ได้
เข้าไป YouTube อ่ะสื่อรัฐทีวี
ทีมว่าเธอที
พิมพ์ว่าสื่อรัฐทีวี
ทางยูติดตามด้วยดิ
อันนี้ติดตามไปแล้วเนี่ย
เราติดตามไปเลย
จำไว้ว่าเอาสูตร
ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยมันจะได้พอเราลงไรมันจะได้ขึ้นปั๊บ
กระดิ่งไปแล้ว
โอ้ยตอนนี้กินดิบกินดีนะกินจนแบบกุ้งยังเหลือแต่ก้างแล้ว
ด้วย
<laughs> ก้างกุ้งอันนี้ก้างกุ้งก้ามกุ้งก้างกุ้ง
นี่กุ้งวุ้นเส้นของเขาอร่อยมาก
อ๋อนี่อะไรนะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
อ๋ออันนี้
อันนี้ไฮไลท์ของทางร้านเลย
เป็นอาหารไอ้ไรเลยเหรอ
สุดยอด
แล้วทำไมกุ้งมันหายไปไหนหมด
อ๋อป๋าเวียนรอบหมดแล้วครับ
ปลาเพียนกินมาแล้ว
ได้ดูท้องเลยครับ
โอ้ นี่ดูขนาดท้องมันโอ้โห โอ้
ไม่ใช่ท้องป่าเวียนมีหมาสองตัว
อ้าว
ไอ้ข้าวเหนียวเข้าห้องในท้อง
อันนี้นี่ ป๋าเขาทำนานเรื่องปลา เผาใช่ไหม
ปลาเผาปลาเผา
อ้าวร้านอยู่ที่ไหนปลาเผาอ่ะ
สามแยกปลาปลาสระบุรี
อ้าวแล้วทำไมมาทำไมที่นี่
ของวันนี้มาพบบอกกครับ
อ๋อดีใจไว้
มาต้อนรับมาต้อนรับ
เอามาต้อนรับ
อ่า
ในฐานะหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวี
ครับหัวหน้าผู้ข่าว
จังหวัดสระบุรี
ป่าเวียน้
โอ
ฝากคุณนะแฟนคลับบกนะ
และในที่สุดก็มาพบป๋าต้อย
น้อยกว่าของซ้อนะ
โอ้โห
ซ้อแฟนคลับเยอะกว่านะไลฟ์สด
เข้ายัง
คนเราทำอะไรเดี๋ยวนี้
พิมพ์คำว่าสื่อรัฐทีวีทางยูเปิด YouTube ก่อน
ถ้าบ้าๆบอๆหน่อยจะดี
เปิด YouTube ก่อน
คนมันออกแบบ
YouTube
ตาม
แล้วก็
ฮะ
พิมพ์ นี่ สื่อ
ต่อยไปตามนู้นก็ได้
ไม่ได้
เพราะเรามีเพื่อนในเฟซบุ๊กที่รู้จัก
เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
อย่างนั้นทำให้ยอดไลค์ที่เขาจะได้เงินจากเฟซบุ๊กไง
มันมี ติดตาม นี่ไง
ได้ยอด
ลองดูในทอดสดได้แล้ว นี่ไง ป๋าต้อยนั่งอยู่
ถ้า เราความตรงนี้มันก็
ได้หมด
มันไม่ใหญ่อ่ะ
เอาคนไปตั้งนั่นจอยัง
ไม่ใช้
ไอจอตั้งจอหมุนไว้ยัง
เพราะมันมีโซเชียลทั่วโลกไง
เอาคุยกันสองคน
เออเออ
อะไร
ใช่ไหม
นี่มาถ่ายเงี้ยจะหาว่าหนูเป็นกิ๊กพี่ต้อยอีก
เอา
โอ้
เห็นป่ะ
แม่เอ้านั่งคู่กันเนี่ย
ใหญ่อีก
นี่ไหนนี่ก็เห็นอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ถ่ายทอดสด
แล้วถ่ายวิดีโอไว้ด้วย สัมภาษณ์ด้วย สัมภาษณ์ด้วยนี่เขากำลังสอนเรื่องถ่าย
เออ
กล้องครับนี่สายยานต้องเอาตัวตูดมันอยู่ขวามือ
อ๋อถ่ายกล้อง ไม่ใช่อันนี้จะนี่กินหมดแล้วจะมีรอบสองวันเนี่ยเห็นนั่งคุยกัน วันนี้นะครับผมได้เดินทางมาสระบุรีเพราะกรุงเทพไม่มีที่นั่งกินอย่างนี้ใช่ไหม
ครับใช่สระบุรียังให้นั่งอยู่
สระบุรียังนั่งได้ต่างจังหวัด
นั่งได้นั่งได้
แล้วก็อากาศก็สดใสปราศจากโควิด
ตากดีบรรยากาศดี บรรยากาศดี
ติดแม่น้ำ
ติดแม่น้ำ
หลังติดแม่น้ำ
เออ
หน้าติดถนน ข้างๆติดนี่
แล้วตรงกลางติดพุง
ให้ดูบรรยากาศภายในร้าน
ดูในร้านอ่ะ
ดูบรรยากาศ
โอ้โห โอ้โหนี่ป๋านี่นั่งเคลียร์กับเรื่องไอ้ปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยนี่ดูร้าน
อ่า อ่า
ตอนนี้ไม่มีแขกคนเลยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับดูในร้านโอ้โหโต๊ะ
กว้างใหญ่ไพศาล
โอ้ตั้งไว้สารโต๊ะอย่างดี
เออ
ดูไฟสวยงาม โอ้ยโต๊ะราคาเป็นแสนนี่ดูดิ เห็นว่าแต่ตอนนี้ปิดไปหมดแล้ว เปิดแต่ข้างหน้าร้าน ข้างหน้าร้าน อาชีพขายกุ้ง ไหนดูดิ
นะครับ
ที่ตอนนี้ก็มีขายกุ้งเผาปลาเผา กุ้งสดๆจากบ่อน้ำทิพย์บ่อน้ำอะไรนะ
บ่ออยู่ข้างหลังเลย
มีบ่ออยู่ข้างหลัง
เลี้ยงอยู่บ่อข้างหลังบ่อใหญ่
เป็นบ่อเป็นคลองโอ้วันนี้กินกันยิ่งใหญ่นะครับที่
ดูอะไร
อันนี้นั่ง
ไลฟ์สดที่กล้องกัน
กันได้กรุงเต็มที่แต่ถ้ากรุงเทพนั่งกันไม่ได้โอ้โห
ชอบเรื่องโซเชียลไปหาว่าเป็นเรื่องเสียต้อย แต่ก็รู้อยู่
นี่ป๋าเอาแล้วป๋าเอาแล้วเป็นไงป๋าเวียน
ไปดิไปดิ
อะ
จวดดิ
ไปไหนวะ
สระบุรีสาธารณะ
นี่ดูพุงป๋ากินแดกมากชิบหายเลยดูพุงเลย
เอาย่างกุ้งไปไลฟ์สดไปไลฟ์สด
เรากินหมดแล้ว
ป๋ากินคนเดียวกุ้งคนเดียวปลาตัวเดียวป๋าเอาหมด เยี่ยมเลยนะ บอกแล้วนี่
นี่ไงที่ขาย
ตอนนี้หน้าร้านนู้นหน้าร้านนู้นหน้าร้านโอ้ไกลลิบเลยนะทางติดถนนใหญ่ถนนสระบุรีใช่ไหมนะอันนี้โรงพยาบาลอะไรนะพี่ต้อยเนอะข้างหลังโรงพยาบาลอะไรหลังพี่โรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์
สามารถ
อ๋อโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ติดโรงพยาบาลเลยเหรอ
ตรงข้ามตรงข้าม
อ๋อตรงข้ามโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ร้าน ถ้าใครมาก็
พี่เอกมันขึ้นคนดูไหม
อะ
คนดูขึ้นไหมว่ากี่คน
มันตอนนี้ยังไม่ขึ้นหรอกมันยังใหม่
บางทีนะ
ไม่ถ่ายประจำ เห็นไหม
ตอนนี้นะครับผม
ถ่ายอะไรสามกล้องมาเนี่ย
พามาดูนะครับผมร้านกุ้งนะครับผมร้านกุ้งร้านปลานะครับผมโอ้โห
กุ้งจริง
นะครับ โอ้โห
ๆดูเหลือแต่หัว
โอ้โห
นี่แหละกุ้งเป็นๆในบ่อเลย
ตอนนี้อยู่กับท่านบก.เอกสิทธิ์หมวดทองนะครับ
นี่ ดูกุ้งนะ
กินกันเห็นกินกันเป็นๆนะครับผม
กินกันเป็นตัว
นะครับแล้วก็สายันโปรโมชั่นนะครับผมเสี่ยต้อยมงคล39นะครับโอ้โหซอบก.เอกสิทธิ์นะครับผม
โอ้โห นาน
เออ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมร้านกุ้งนะครับผมโอ้โหหน้าร้านนะครับ
เก็บแล้ว
สวยงามนะครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ถังอ่ะ
เฮ้ยดูหมาก่อน โอ้หนูพาไอ้นู่นป๋าเวียนพาไปดูหมาแล้วดูดินะ
เอาหมาเป็นจุดขายกันนะ
จุดขายอีกแล้วหา
เอามาขายได้นะ
ล่อหาหมาอีกแล้ว
สายันลองเข้าไปดูได้ดีไหม เข้าไปดูหมดเลย
ดูไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราปิดแล้ว
แล้วนี่ไง
ข้าวหอมข้าวหอม